Healthcare Workshop สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำเครื่องดูดสุญญากาศสำหรับขึ้นรูปขาเทียมนะครับ เป็นรุ่น TLV6-II PRO เป็นผลิตภัณฑ์ของ เวสเซลของประเทศเยอรมนีนะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานกันนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเกจวัดแรงดูดอยู่ 2 ชุดนะครับ ฝั่งซ้ายจะใช้เกจวัดตัวนี้นะครับ ให้พลังงานแรงดูดสูงสุดถึง 200 มิลลิบาร์นะครับ หรือไม่ก็ 6 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ส่วนฝั่งขวานะครับ เกจฝั่งขวาจะควบคุม ตัว inlet 2 ชุดนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาพิเศษมากขึ้นก็คือจะมีตัวปรับแรงดูดสำหรับ งานที่ต้องการความละเอียดในการดูดอย่างเช่นแรงดูดน้อยเป็นต้นนะครับ ส่วนตรงกลางจะเป็น outlet พิเศษสำหรับ แรงดูดสูงสุด อันนี้ในกรณีที่เราดูด scroll หรือว่า KAFO เป็นต้น เดี๋ยวมาลองใช้งานกันนะครับ Switch on อันนี้ปิดอยู่ ดูแรงดูดนะครับเรามาพร้อมกับท่อดูดสุญญากาศ 2 ทางนะครับ ถ้าอย่างเราชาวกายอุปกรณ์จะรู้จักดี อันนี้ดูดใน แล้วก็ดูนี้สำหรับดูดนอกนะครับ โอเค แล้วก็คุณสมบัติพิเศษก็คือ ถ้าเกิดแรงดูดสูงสุดตามค่าที่ตั้งไว้เครื่องก็จะหยุดทำงานอัตโนมัตินะครับ เช่นกันฝั่งขวาก็เช่นกัน การทำงานคล้ายกัน มา เราให้อุปกรณ์มาพร้อมกับชุดถอดเร็วนะครับปึ๊บ เปิดสวิตช์ เราสามารถ ขึ้นรูปเรซินหรือว่า lamination เทคนิคได้พร้อมกัน ทั้ง 2 ชุด ทีนี้มาดูชุดกลางนะครับ ชุดดูดเร็วสำหรับ scroll หรือว่า KFO นะครับ ขึ้นงานชิ้นใหญ่ แค่ ก็จะสร้างแรงดูดที่สูงสุดนะครับ สังเกตดูนะครับ ถ้าแรงดูดสูงสุดตามความสามารถของเครื่องก็จะตัดทันที ลองดูอีกทีนะครับ โอเค ส่วนการตั้งค่าแรงดูดในวาล์วฝั่งขวานะครับ แค่ ดึงวาล์วมาปุ๊บหมุนซ้ายคือลดค่าแรงดูดลงนะครับ กับการหมุนขวาก็เพิ่มแรงดูดสูงขึ้น นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับอย่างยิ่งสำหรับงานหน่วยงานการอุปกรณ์สำหรับการขึ้นรูปเบ้าแขนขาเทียมนะครับ โอเค ขอบคุณครับ